บางจริงอ่ะเธอดูสภาพดิ
อ่ะพูดได้เลย
อืม อืม มีความกลมกล่อมนวลเนียนมากอ่ะ แต่ถ้าที่ให้ที่หนึ่งอ่ะ
แต่ที่ชอบสุดอะแล้วคือมันแบบเซอร์ไพรส์อะ
สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Eat Around with Bryan นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ย่านท่าเตียนครับ กับร้านอาหารเวียดนามระดับมิชลินไกด์ tonkinannam ชื่อ tonkinannam มาจากไหนนะฮะ เท่าที่สืบทราบจากแฟนเพจของร้านเนี่ยเขาบอกว่าตงกิงคือเป็นชื่อเรียกของภูมิภาคเวียดนามเหนือนะครับ ซึ่งคุณย่าของเจ้าของร้านเนี่ยมาจากทางฝั่งเวียดนามเหนือก็คือเมืองที่ชื่อว่าไฮฟงนะฮะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วย ส่วนคุณปู่เนี่ยมาจากฝั่งภูมิภาคเรียกว่าอันนัมก็คือเวียดนามกลางก็คือมาจากเมืองเวนั่นเอง เพราะอาหารของที่นี่เนี่ยมีความผสมผสานระหว่างฝั่งของเวียดนามเหนือและก็เวียดนามกลาง จึงได้ชื่อว่า tonkinannam นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมากินกันว่าอาหารเวียดนามมิชลินไกด์เนี่ยจะดีสมชื่อสมราคาในย่านท่าเตียนหรือเปล่า การมาที่นี่เนี่ยก็เรียกว่าขอให้แนะนำใช้รถสาธารณะจะดีที่สุดนะฮะแท็กซี่รถบัสหรืออะไรก็ตามแต่ หรือจะนั่งรถไฟฟ้ามาลงสนามชัยแล้วก็เดินต่อก็ได้ แต่ว่าถ้าที่จอดรถอาจจะไม่ได้มีให้ต้องไปหาบริเวณข้างเคียงเสียเงินก็แล้วแต่นะครับ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเรียกว่าอยู่ตรงข้ามวัดโพหรือวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเลย อยู่ในซอยเขาเรียกว่าซอยท่าเรือแดงนะครับ เป็นซอยที่มีธนาคารกรุงไทยสาขาท่าเตียนเนี่ยอยู่หน้าปากซอย เดินเข้ามาทางขวามือเจอเลยเป็นห้องแถวห้องเดียวนะฮะร้านค่อนข้างจะเล็กแนะนำให้โทรจองก่อนด้วยนะครับ ซึ่งร้านนี้มีคนพูดถึงกันเยอะมากว่ามันดีมากจริงพี่ขอให้มานั่นนู่นนี่ แล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญด้วยนะฮะคนที่แนะนำให้มาถ่ายร้านนี้เดี๋ยวเขากำลังมาเดี๋ยวอีกสักครู่มาเจอกันครับ นี่คือแขกรับเชิญของเรานะฮะน้องเสมนะฮะ
สวัสสวัสดีจ้า
น้องเสมเป็นคนแนะนำร้านนี้มาพอพูดชื่อร้านนี้อันนี้คือขนลุกฟลุปมาก
ดีมากแล้วคือจังหวะตรงกันหนึ่งคือไบรอันอยากกินอยู่แล้ว
มีคนมีคนล้ำลือเยอะมากร้านเนี้ย
สองคือ แล้วสองคืออยู่ใกล้บ้านนางมากอันนี้คือ
ไกลมาก กาแฟเวียดนามใส่ไข่เด้อ
เป็นกาแฟร้อนซึ่งเขาบอกเป็น signature ของประเทศเวียดนามใครไปเวียดนามต้องได้ทานแบบเหมือนไทยมี่โอเลี้ยงอย่างที่บอกไปในตอนต้นเป็นกาแฟประจำชาติเขาแล้วกันเดี๋ยวลองชิมให้ดูว่ารสชาติเป็นยังไงเขาบอกคนก่อน
ใช คือเราไม่กินกาแฟเว้ยเราต้องให้เสมชิมแล้วล่ะว่าเป็นยังไง
คือเราก็อยากรู้เราก็เดา มันแค่เอสเปรสโซ่ใส่ไข่หรือเปล่านะแต่เดาแล้วน่าจะหวานมากครับ
เออ
ขอชิมด้วยช้อนก่อน หวานแต่มันมีความนัวเหมือนกินไอติมใส่ไข่เออแต่ก็ยังมีรสกาแฟอยู่อะ
อืม
จ้าประมาณนี้
ได้ เหมือนกาแฟร้อนบ้านเราที่เป็นกาแฟหวานๆใช่ปะ
อ่ะใช่เหมือนกาแฟรสเข็นแต่
กาแฟโบราณนะเนาะ
กาแฟโบราณใส่ไข่แต่ว่าพอใส่ไข่เขาน่าจะใส่เราว่าเขาน่าจะใส่แค่ไข่แดงไม่น่าจะใส่ไข่ขาวอ่ะ
มันเลยมันๆใช่ไหม
แต่นี่มันสุกไปแล้วเออคิดว่าสุกไปแล้วไม่มีไม่มีความคาวเลยเพราะกลิ่นกาแฟมันน่าจะกลบไปแล้วครับแต่มีความแบบนัวๆที่แบบเอออร่อยว่ะ
อืม อืม
แต่ถ้ากาแฟหวานน้อยกว่านี้น่าจะเลิศกว่านี้
อาหารคือมาครบแล้วแล้วคือแน่นเนืองเนืองแน่นมาก
อันนี้คือแหนมเนืองหรือแหนมเนืองความต่างที่สุดเลยที่เรามาครั้งแรกเราเราสะพรึงก็คือแผ่นแป้งมาแบบนี้จะคือกึ่งจะเป็นแบบไม่ต้องแช่น้ำทานได้เลย
คือ แต่แป้งนี้เราเคยเห็นที่ฮานอยเว้ยเป็นแป้งบางๆเหมือนกระดาษแล้วกินดิบได้เลย
ไม่แล้วพอแล้วพอกินอ่ะ มันก็ได้ความชุ่มฉ่ำจากน้ำจิ้มจากอะไรไปเองมันก็อร่อยนุ่ม
บางจริงอะเธอดูสภาพดิสภาพเนี่ยปกติมันจะต้องแบบหนากว่านี้
อ่ะพูดเลยนะ
แหนมเหนืองนะฮะ ห่อแป้งดิบนี่แหละฮะขออนุญาตนะใส่น้ำจิ้มแล้วทุกอย่าง อืม อืม
ขอ expression หน่อยครับ
คือ มันกำลังดีบอกไม่ถูกเลย ทุกอย่างกำลังดีมาก คือหมูมันความเป็นหมูจริงๆทุกอย่างรสชาติมันความโดดของมันนะอยู่ที่น้ำจิ้มที่ติดหวานแล้วมีพอเสพใส่พริกให้เรานิดนึงอ่ะก็จะมีความเผ็ดตัดหน่อยนึง ถ้าใครชอบรสจัดจ้านนะใส่อีอีซอสพริกเขาอะหน่อยนึงตัดในแหนมเนืองก็จะอร่อยมาก เนาะ
หน่อยเดียวเรียกว่าปลายช้อนชานิดเดียวเราไม่ได้ตักเยอะ
ใช่ใช่อร่อยมาก
ความอร่อยของมันน่ะต่อให้เราปากเหล็กหรือใส่เหล็กอ่ะเราก็ต้องกินคำเดียวหมดนะ
คำเดียวจ้ะ
นี่
หมูใบชะพลูนะฮะ อันนั้นอุ้ยร้อนเด้อ ข้างในมีความเป็นเหมือนหมูบดแล้วก็มีความแบบ ไม่ได้ถึงกับเปรี้ยวนะแต่มันจะมีแบบกลิ่นนิดๆคล้ายแหนมอะแต่ไม่เหมือนแหนมที่นี่แปลกดี คือไม่ได้เปรี้ยวแบบแหนมนะแต่มันมีความกลิ่นไอคล้าย
ถ้าใครชอบ ต้นหอมอ่ะจะรักจานนี้เลยเพราะกลิ่นต้นหอมคือเด่นมากใช่แล้วน้ำจิ้มคือเข้ากันแบบงงๆแต่เมื่อกี้ใส่ไปน้อยไปขอเพิ่มอีกนิดนึง
มาเต็มใช่ไหม อืม
เข้าแต่ว่าเซอร์ไพรส์อย่างคือหมูยอปกติอะ ไม่กินหมูยอแบบมีเอ็นเพราะเรา
หมูยอหนังแล้วอืม
เออแต่พออันเนี้ยมันไม่ได้แข็งอะแล้วมันแบบเคี้ยวได้อะเราใส่เหล็กเราก็เคี้ยวได้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหมูยอเขานุ่มว่ะ
อืม แป้งเหนียวนุ่มแป้งทำสดอะแล้วหมูสับต้นหอมอะสำหรับเรานะ มีความกลมกล่อมนวลเนียนมากอะ อืม แล้วความมันของไข่ดาวไข่แดงไข่ดาว มาเสริมไปอีกอันนี้ก็ดีอ่ะ อืมก็ดี เนาะ บั๋นแป่วน้ำจิ้มเขาจะเป็นแบบเหมือนน้ำจิ้มปากหม้อนะเขาจะเป็นได้เป็นน้ำส้มสายชูหวานอยู่ในถ้วยตะไลที่มีหมูสามชั้นและกากหมูและหมูสับและต้นหอม ก็คือวิธีการคือเหมือนนึ่งทางอันเนี้ยเหมือนขนมถ้วย ขนมถ้วยเวียดนามนั่นเองนะฮะ พอดิบพอดีมาก นี่นี่ไม่ชอบนะฮะเบิ้ลถ้วยสองอย่างรวดเร็วมาก ไม่รอใครแล้วจากเสมก็ไม่รอเช่นกัน ขอเบิ้ลอีกรอบเพื่อไม่ได้กินอีกรอบนี่ไม่ใช่หรอกนะต้องการรู้รสชาติมันชัวร์เป็นยังไง คือแป้งมันเหนียวมากเว้ย แล้วพอกินแป้ง ตอนแรกเผลอนึกถึงไข่ดาวเว้ยเพราะมันความใกล้ texture ใกล้เคียงไข่ดาวมาก แป้งมันแบบ ไม่ได้เหนียวเยอะมากมันแบบเหนียวนุ่ม กินกับทุกอย่าง เฮ้ย
อุ้ยโทษครับตัวหล่น คือภาพลักษณ์มันดูเหนียวแต่มันไม่เหนียวอะ
คือเราว่าร้านเนี้ยตอนนี้ชิมยังไม่ครบทุกอันนะ
แต่อร่อยทุกอย่าง
อาหารรสชาติคำว่ากลมกล่อมขอชิมนึงนะ มันพอดีอ่ะมันไม่มีอะไรโดดปี๊ดเกินไปเกินเหตุสักอย่างเลยอ่ะ
คือถ้ากินเอาจริงคือ mixture มันดีระหว่างเช่นสมมติเราอันนี้คือยกตัวอย่างเช่น
อืม
คือน้ำจิ้มอะถ้ากินเปล่าๆอะหวานมากแต่กินกับทุกอย่างมันเข้ากันแบบอร่อยลงตัว
อืม เออจริงว่ะเรารู้สึกว่า คือใช้ครับถ้าเกิดนิยามรสชาติร้านนี้ให้คำว่ากลมกล่อมจริงๆคือทุกอย่างมันพอดีมากมันไม่มีอะไรแบบพอมันรวมปุ๊บมันไม่มีอะไรแบบปี๊ดปาร์ตแหลมขึ้นมาจนมันเสียรสชาติอะเนาะ
ผักสดมาก
ทุกอย่างดูดีมากตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตชิมอีกอันนึงก็คือ บุญจ๋าเนาะ บุญจ๋าเนี่ยก็คือในนี้มันจะมีแบบหลายอย่างมากซึ่ง มันจะมีทั้งแบบ มันเหมือนเป็นรวมมิตรมีทั้งหมด หมูย่างใบชะพลูนะครับมีปอเปี๊ยะ เนาะแล้วก็มีเส้นขนมจีนมีผักมีน้ำจิ้มมีน้ำซุปอะไรเงี้ยในน้ำซุปของเขาเนี่ยมันก็มีความเป็นน้ำน้ำจิ้มหวานๆนี่แหละแต่ไปเหมือนแบบเจือจางน้ำแล้วราดให้ชุ่มๆ ขนมจีนนะจ๊ะพร้อมแล้วก็ขออนุญาต กินบุญจ๋าก่อนว่ารสชาติที่นี่เป็นยังไงนะฮะจากการที่กินข้างถนนที่เวียดนามที่ฮานอยมาแล้วนะฮะ คำใหญ่มาก
เป็นไง เวียดนามกับ Thailand Bangkok
ส่วนอันเนี้ย
ขอความต่างก่อน และความเหมือน
คืออันเนี้ยพอยกระดับในร้านอาหารนะการทำต่างๆรสชาติจะมีความประณีตมากขึ้น เพราะตอนเรากินอ่ะ เรากินคือนั่งนั่งเก้าอี้เตี้ยๆแล้วก็เป็นเหมือนห้องแถวแล้วก็นั่งนั่งริมถนนของเขาว่าพอมันเป็นข้างถนนนะเขาจะย่างถ่านจนมันเริ่มดำๆเกรียมๆแต่มันอร่อยมากคือถ้าเกิดใครมีโอกาสไปเวียดนามนะบุญจ๋าเราแนะนำให้กินเลยเว้ยมันเป็นของที่อร่อยจริงๆเว้ย
ทางทาง อารมณ์เหมือนกินไทย
จริงๆแต่ทีเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนแบบ บุญจ๋าที่มันยกระดับอ่ะมันก็มีความแบบ
อร่อยว่ะ
กลมกล่อมนวลๆตามสไตล์ร้านเขาอะเนาะแต่พูดกันตรงๆว่ามันก็คือมันก็คืออร่อยคนละ feel ละเราก็ยังคิดถึง feel street food ที่นู่นอยู่อยู่ดีนะครับนะนี่คือ
คือเรียกว่า คล้ายแต่ไม่เหมือนกันทีเดียว อันนี้ก็คือได้ความแบบกลมกล่อมมากกว่าอันนั้นก็คือได้ความแบบโดดเด้งของรสชาติหรือพวกนี้เพราะว่ามันมันปรุงมือสดมันไม่ได้กะไม่ได้ต่วงมันก็ทำไปแบบดิบๆอ่ะ
กลมกล่อมก็คือ ใช อ่ะ
เหมือนเขารวมอะไรให้ดูไม่เข้ากันไว้แต่ว่ามันเข้ากันนะครับ
เออมันก็ได้อ่ะมันไปได้อ่ะ
คือเวียดนามจริงๆเหมือนมีความแกงโฮะเหมือนกันเนาะอาหารเขาว่าคือทุกอย่างมารวม
เออ เออ
เวอร์มาก
ในในทั้งหมดที่สั่งมาเนี้ยเสียมชอบอะไรสุด
เอาจริงชอบทุกอย่างไม่เวอร์เพราะว่าเรามาร้านนี้รอบที่สองแล้ว
ก็ก็ก็เออกลมกล่อมทุกอย่างแหละแต่ถ้าที่ให้ที่หนึ่งอะ
แต่ที่ชอบสุดอะแล้วคือมันแบบเซอร์ไพรส์อะคือสิ่งนี้จ้า อันนี้
บันแบวนะจ๊ะบันแบว
มันเก๋ตรงที่ว่าเขาเขาเราว่ามันคือคล้ายๆปากหม้อแต่เขาแยกแยกแยก component มาแล้ว deconstruct อ่ะกูใช้คำ deconstruct อย่างเงี้ยเป็นแบบเหมือน MasterChef
ดีคอนสตั แยกแยกแยกส่วนแยกส่วนกันมาเนาะ
มีแป้งแล้วก็มีหมูสับมีต้นหอมสับ
คือแป้งข้าวเหนียวเหนียวนุ่มเหนียวหนึบมากอะ
มีสามชั้นย่าง มีมีเอ่อ
แคบหมูอะ
แคบหมู
แล้วก็ราดน้ำจิ้ม
แล้วก็ ราดน้ำจิ้มหนึ่งหนึ่งช้อนไปเลย เดี๋ยวกินให้ดูอันนี้ชอบ
อืม
ขอเติมพริกหนึ่งเพราะว่าเราชอบเผ็ดๆอ่าซึ่งมันแบบ
อืม
texture ในปากมันดีมาก มันรวมกันแล้วแบบประหลาด มันแบบประหลาดแต่อร่อยอ่ะ
เออซึ่งเชื่อปะฉันก็ชอบอันนี้ที่สุดเว้ย
อ้าวจริงป่ะ
ใจตรงกันจ้าฉันรู้สึกว่าพอกินคำแรกอะด้วยความ texture มันอาจจะต้องสงสัยว่านางใส่ไข่ดาววะเพราะ texture ความเหนียวหนึบมันเหมือนใกล้เคียงไข่ดาวมากเพราะมันมีความสุกกำลังดีอ่ะมันไม่ได้สุกจนแข็งนึกออกปะมันเลยคล้ายๆเหมือนไข่ดาวที่แบบสุกกำลังดีอ่ะทั้งหมดที่สั่งเต็มโต๊ะก็คือ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท เฉลี่ยต่อจานอ่ะ ไม่แพงสองร้อยกว่าบาทเลยมีบุญจ๋าที่กับเนิมนูแหนมเนือง
ฮะ แหนมเนือง
ที่เกินสองสามร้อยเออที่เหลือคือสองร้อยกว่าบาทหมดเลย
เออ ได
ซึ่ง้ถือว่า reasonable เพราะพอชั่นใหญ่และอร่อย
เออ
เอาจริงเมื่อกี้กินอ่ะ เหลืออย่างละนิดหน่อยนะ ไม่สามารถกินได้หมด เพราะว่ามากันสองคนจริงๆ แต่ก็เหลือแบบ เหลือพอทิ้งได้ไม่ได้เหลือแบบ
เออเรารู้สึกว่าอิ่มกำลังดีสำหรับเราอะ
เยอะ อิ่มอิ่มอิ่ม
อิ่มกำลังดีไม่ได้แน่นเกินไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะอ่ะสุดท้ายนี้ก็ให้เสมีฝากช่องทางติดตามไหมจ๊ะมีผลงานติดตามไหมจ๊ะ
ผลงานตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่จูกนะคะ ใครทุกทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของจูก thailand ฉันเป็นคนดูแล
เน
ไปกดตาม follow ได้แล้วก็ถ้าอยากตาม ไอ จี ส่วนตัวก็ O
มาเลยจ้ะ
O M A K A S A M E สะกดเหมือนโอมากาเสะแต่เป็นโอมากาเสะแทน
โอเค
ล้อกับชื่อจริงเราอ่า
ได้นะครับสุดท้ายนี้ก็นะฮะก็ฝากช่องทางของ
อ่า
Eat Around with Bryan ด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage YouTube แล้วก็ Instagram นะครับ อี พี หน้าจะไปไหนอย่างไรฝากติดตามกันด้วยขอบคุณเซมอีกครั้งแนะนำร้านนี้นะครับแล้วก็มากินด้วยกันนะครับ
มาเจอกันอีก เดี๋ยวอาจจะมี อี พี อื่นๆกับนางอีก เพราะว่าเรามีนัดอนาคตกันแล้ว
ได้
แต่ไม่บอกว่าไปที่ไหนเออเออ้
โอ ยโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนแบรนด์ขออนุญาตลาหลังกล้องเท่านี้นะครับสวัสดีครับ